สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะพ่อกับสุวรรณ หงษาอีกแล้วเนาะครับเนาะมื้อนี้ <coughs> ทาง Facebook ว่าเด้ <laughs> เนื่องจากว่ามีแฟนเพจทางอันจังหวัดนครปฐมเนาะโอ้เพิ่นขอมาว่าคือฮอดสุวรรณหลายว่ายามใดสิมากินให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่า สิมาลงเฟซให้เบิ่งแหน่ขอฝากความคือฮอดไปหาพี่หาน้องทางพักยาพ้นเมืองหน่อยเด้อครับเด้อ ว่าสิเป็นอาจารย์วิรยุทธ์บุญเจริญเนาะครับตัวให้ผมดมดาก <laughs> แต่ข้าวเป็นเด็กหน่อยเนาะอาจารย์เนาะคือเห็นนี่เนาะตัวให้ผู้ขาดมดาก <laughs> สิเป็นแม่นุ่นฝ่ายเนาะครับเนาะโอ้คอมเมนต์กันอยู่ตลอดให้แห้งใจเป็นกำลังใจถึงกันในการอยู่ตลอดสิเป็น คุณครู่เนาะสิเป็นคุณครู่สมอนเนาะเนี่ยเบิ่งเพิ่นเนาะเขาไปเบิ่งโปรไฟล์เพิ่นอยู่ <laughs> ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีกินแซ่บเด้อครับเด้อแล้วก็สิเป็น คุณรจนาหน้าโรงเรียนบ้านโพนเมืองเนาะครับเนาะ สิเป็นสุริยนต์คนโกสุริโยวัดทาวะติ <laughs> เบิ่งเพิ่นโก้ไปหนาเงินใส่วัดแห้งหลายว่าซั่นโอ้ยมีหลายก็มาแบ่งสุวรรณใส่เด้อครับเด้อ ก็สิเป็นสร้างจรัสสุย่างกูลเนาะครับเจนางเสียใหญ่ใจสปอร์ตแห่งบ้านพักกญาได้เพิ่นเนี่ย <laughs> คือถอดอยู่เด้อครับเด้อ สร้างจำรัดเนาะ สิเป็น น้องไหม ก็ยังจำกันได้เนาะ น้องไหมน้องลิโอ้ยหยังอ่ะ <laughs> เอ้ยชื่อผิดมื้อนี้เฮ็ดข้าวปุ้นเนาะครับ ข้าวปุ้นขนมจีน เทน้ำหวดไปเรียบร้อยแล้วครับแต่ยังได้สิเสวยเลยนี่ <laughs> เรียกว่าหิวอ่ะสวยน้ำครับเนาะ หรือสิเป็นทางหัวสั่งชลบุรีพัทยาโอ้ยหลายเหลือหายเนาะพี่น้องเป็นนครปฐมมาคุณอุทานเนาะเจเล็ก จัดว่าเด็ดว่าสั่นโอ้ ตั้งแต่สุวรรณมี Facebook เนี่ยก็ฮู้จักเพิ่นเป็นคนแรกเลยเจเล็กเนี่ยนะสำบายดีเพิ่นอ่ะ ผู้ใดสิไปอุดหนุนเพิ่นก็ไปอุดหนุนได้เลยครับอยู่ <laughs> แยกทางไปวันแพ้วสะพานหนึ่งเนาะครับขายอาหารตามสั่งอยู่โอ้คักขนาดเจเล็กเนี่ยอาหารแซ่บเพิ่นว่า <laughs> เดี๋ยวว่างๆสิจะไปกินลง Facebook ไลฟ์ให้เด้อครับเด้อเจเล็ก สิเป็นทางภาคใต้ก็พุ่นน่ะคุณบำเพ็ญโยธาศรีเนาะคุณพัฒนามารีวันพุ่นน่ะ เอาแล้วเนาะบ่หลายยายห่างกันเนาะบ้านนี้เนาะเรียกว่าหิวสิหิวแน่เนาะครับ <laughs> ผักกะผักใส่ผักหยังแน่เนาะครับ ผักสลัดบ่นี่ก็แน่มาส่งมา ทั่วนี่ละง่ายๆเอาง่ายๆนะหลังบ้านเนี่ยตอนนี้ซื้อมาจากตลาดเนาะครับ <coughs> เดี๋ยวขออัน ล้างข้อเด้อครับว่าข้อแห้งเนาะโอ้ <coughs> โอ้ โอ้โห นุ่มคักพี่น้องเอ้ย โอ้ <laughs> นุ่มคักยังว่า โอ้ เอาละ บาดนี้เนาะ ลองเบิ่งขนมจีนเบิ่งนะ เป็นจั่งใดนะ อันนะ <coughs> โอ้ หอมขิงเนาะพี่น้องเนาะ ซอยขิงใส่น้ำนี่แล้วก็วันนี้ โอ้ <coughs> โอ้ย โมโห โอ้ ผักไส้นะครับเนาะ ยามผู้ขายอยากแฮงหลาย ยอดผักไส้อ่อนๆ เก็บมาจากหลังบ้านนี่ โอ้ กินเอายามันพี่น้องเอ้ย เข้ากันอยู่กับขนมจีนเนาะ <coughs> โอ้ ผักไส้เด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ มื้อแลงไปบอก <coughs> แม่บ้านเด้อ โอ้ ไปหาข้าวปุ้นมากินคือสุวรรณเนี่ย ปฏิว่า <coughs> โอ้ย ผักสลัดอ่อนๆ เนาะพี่น้อง โอ้ เขาปลูกแบบปลอดสารพิษเด้อครับเนี่ย โอ้ มันคักหาหลาย เมื่อกี้นี่เบิ่งเสียค่ำนะ ขอให้คลายเครียดกันแหน่เล็กๆ น้อยๆ คึดฮอดกันก็ฝากความคึดฮอดไปแนวนี่ล่ะ เสียเขียนจดหมายคือตะกี้ก็คือบ่ได้อะเนาะครับเนาะ <laughs> อยู่ผู้เดียวมื้อนี้อยู่ น้องเมียไปเฮ็ดหยังด้วยอยู่หลังบ้านพุ้น เออ คิดเมนูบ่ออกยังเฮ็ด อยากมาแฮงแล้วข้าวปุ้นเนาะครับเนาะ ข้าวปุ้นอร่อย ฝากความคิดฮอดไปหาอาจารย์ดุลนำเด้อครับ อาจารย์โบราณ เซียนไก่แห่งนครปฐมเด้อ คิดฮอดเด้ออาจารย์เด้อ สำบายดีมีแฮงเนาะครับ เขา อยู่กับหลานเนี่ยสองคน เออ หลานสาว หลานสาว เหลน เหลน <laughs> แซ่บครับพี่น้องเอ้ย ต้องลองอันพักในหอมันก็บากหน้าเป็นไงวะ เนาะ ไปถอดพี่หอดน้องอยู่มันไปมาหาตัวกันลำบากกันย้อนว่านี่ล่ะ โควิดนี่แม่งตาแตกนี่ล่ะยังว่าเนาะ ฝากความกินหอดไปหาอันพี่น้องทั้งอันชัยภูมินำไปเด้อปะตุ้ยเนาะครับเนาะ หรือว่าสิเป็นบุญน่ะ ทั้งอันอิหยัง <coughs> กาฬสินธุ์เนาะ เฮียหวอเฮียหวอกับ จีเจนเจเจนนี่เนาะครับเนาะ คือหอดอยู่เด้อครับเด้ออยู่ดีกินแซ่บ กินมันอาหารเกาหลี
มาหวาน หวาน หวานเอ้ย เขากำลังไลฟ์
อืม
ห้าไข่
เป็น
มันเป็นตาแซ่บเออ ฮะผมเป็นตาแซ่บ
สิเป็นปลาออด
อ่า
เป็นปลา <laughs> เป็นปลาออดน้ำเลยเด้อครับเด้อฝากความคิดฮอดไปน้ำเด้อครับบ้านเพิ่นยังมันปลูกอีหยังยังว่า ออกแต่ดอกเต็มบ้านเบิ่ง <laughs> บ้านผู้ขาแล้วมีแต่ใบเนาะ
ไปไหนกันนี้
คือฮอดพี่ฮอดน้องก็เฮ็ดแนวได้บ่เฮ็ดแนวเฮ็ดจังได๋สิเห็นกันแม่นบ่ล่ะเออ
กลับกัน โอ้ไปค่า
เออ มากินในเบิ่งค่ายเกียรติจักสิหาค่ำเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสุวรรณก็สิได้ ไปใส่ปุ๋ยผักอยู่หลังบ้านซะก่อนเนาะ คือฮอดพี่ฮอดน้องไผเบิ่งเพจของสุวรรณก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำไปเด้อครับเด้อสุวรรณเปิดเป็น เฟซสาธารณะไปเลยเนาะครับเนาะ คนมุ้ยผิดไม่ไพ่ครับผู้ใดนะครับผม <laughs> คุณปักน้ำนอกคุณด้วยจักอยู่หม่องไรล่ะคุณมือเนาะคุณปักปักคักเนาะเพิ่นน่ะเนาะ เมียงามครับเพิ่นน่ะโอ้ เนี่ยมึงเมียผู้ขาว่ามันแก้ว <laughs> มันเนี่ย
แล้วหัวขาไอ้หัวขา
หามึง
หมดตัวอะไร
เอาตามไปก่อนเนาะพี่น้องมีไอ้เนี่ยตาขึ้น เดี๋ยวอ่านห้านาห้าไม้ยังจะมาเฮ็ดให้กินให้เบิ่งเดี๋ยวอีกจักค่ำแน่เนาะ โอ้เดี๋ยว
ไม่ตาย ตายไม่มอง
มันแสบหาหนอง ไม่ไหวเลยกินว่า
นี่มันเปิดให้ดู ได้มันจะเปิดให้ดู
กินมาเป็นขวด ขวดกินหยา
หักแค่เนาะ
เขาเนื้อเต็มเต็มเลยพี่น้องเออคือมัน สุดท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้องเดี๋ยวก็
อืม จะมาท่านตะวันกลับเมื่อไหร่ ยังไม่รู้
ฝากความคิดฮอด
บายบาย
ไปหาคุณประยูรนำเด้อครับ นครปฐมอำนวยชัยครับ
เคยกินดิ
อยู่กินแซ่บ มักสุวรรณหลายแล้ววะ หอบเสื้อผ้ามาอยู่นำกันซะ
ไปห้าม
เอาลูกพี่สรพงษ์นำเด้อครับเด้อ เดี๋ยวก็สุวรรณก็สิไปหาอะไรอยู่งาน <laughs> เอาทำเหนือก่อนแล้วครับเนาะ เดี๋ยวสุวรรณสิไปใส่ปุ๋ยหลังบ้าน แล้วอีกสักคำนะก่อน ให้พี่น้องสุดท้ายนี่ก็เดี๋ยวก่อน สั่งกันนี่แหละเนาะ ให้บารมีหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปกปักรักษาพี่น้องทางเฟซบุ๊กเดียวกันกับสุวรรณเนาะ ให้อยู่เย็นเป็นสุข ร่ำรวยเงินทอง มีสุขภาพแข็งแรง ในการทำมาหากินเนาะครับเนาะ ให้แคล้วคลาดปลอดภัย <laughs> เดี๋ยวอีกสักคำหน่อยเนาะครับ ปากเขาเหนียวเนาะครับเนาะ หาหน้าหาใหม่ยังสิมีโอกาส มีหยังสิมาพ้อพี่พ้อน้องเนาะครับเนาะ บ๊ายบายเนาะครับเนาะ